สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำ ข้อมือเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งงานนะคะ หรือเวลาที่รับน้องต้องการที่จะ ผูกเป็นดอกไม้อะไรแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะเป็นยางยืดนะคะ ตัวนี้เราจะเอามา แบบนี้เลยนะคะ แทนเป็นกำไลเลยค่ะ เราก็จะวัดตามข้อมือเราเลยนะคะ แล้วให้เขาเหลือไปประมาณ1นิ้ว นะคะ แล้วเราก็ ตัด เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยปืนนะคะ หรือเพื่อนๆสะดวกที่จะเย็บก็ได้นะคะ อันนี้แล้วก็เรารอให้แห้งนะคะ วันนี้เราจะใช้ดอกเบญจมาศ2ดอกนะคะ คาร์เนชั่น2ดอก แล้วก็ยิปโซ แล้วก็ใบแซมที่มากับช่อนะคะ ทีนี้เพื่อให้สะดวกเราก็หาแก้วหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่เอามาแทนนะคะ ตัวนี้พอแห้งแล้วเราก็จะเอามาติดแบบนี้นะคะ เราเอาทางที่เราติดกาวเอาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้เพื่อให้เขาได้แน่นขึ้นนะคะ นี้เราจะเอาใบไม้มารองพื้นที่ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบ เดี๋ยวเราเอาใบเล็กๆ อันเนี้ยถ้าเขามีพลาสติกเขาจะยากนิดนึงต้องรอแป๊บนึงนะคะ เราก็จะติดกาวให้เป็นแบบนี้เลย นะคะ เราติดให้เขาแน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ใบ อันนี้เราเอาใบที่ยาวๆก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใหญ่ๆนะคะ เหมือนลูกค้าบางคนเขาต้องการที่เอาดอกใหญ่หน่อย เราก็จะตัดยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะจัดแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราติดดอกกลางก่อนนะคะ ให้ทะแยงแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการใส่ใบ ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็เอาใบเล็กๆก็ได้ค่ะ อันนี้ตกแต่งแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ดอกคาร์เนชั่น ไว้ด้านนี้ เราก็จะได้ แบบนี้นะคะ ถ้าเราทำโค้งแบบนี้ดอกมันจะโค้งตามมือเราแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราวางไว้แล้วเราติดโดยที่ไม่ได้ใส่แบบนี้ เราต้องมากะดูว่าเวลาเขาใส่ข้อมือแล้วมันจะอยู่ประมาณไหนนะคะ ถ้าอย่างนี้มันจะง่ายสะดวกกับเรานะคะ กับมือใหม่สำหรับที่จะทำนะคะ
อุปกรณ์ทั้งหมด
กาวยังไม่แห้งเราก็จะสามารถ
ติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ
ทั้งใน Shopee และ
เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ ใกล้เสร็จแล้ว บอกแล้วง่ายๆ สไตล์ handcraft ไม่ต้องกลัว ตอนนี้ถ้าเราทำแบบนี้เราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้สวยกว่านี้เราก็จะติดด้วยมุกนะคะ อันนี้เราจะเป็นมุก 8 มิลนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ แล้วเราจะติดแบบไหนทำอะไร สวยๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีทั้งสองแบบนะคะ ทั้งที่ไม่ติดมุกแล้วก็ติดมุกนะคะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ